คนพม่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งค่ะ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะทุกท่านสิริแอดมินเพจ About Myanmar นะคะ ในคลิปนี้สิริจะมาอธิบายถึงภาษาอังกฤษของคนพม่ากันค่ะ คนไทยหลาย ๆ คนเข้าใจว่าคนพม่าพูดภาษาอังกฤษเก่ง ฟังดีๆนะคะ คนพม่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งค่ะ
Nope.
อันนี้สิริขอพูดถึงคนส่วนใหญ่คนกลุ่มใหญ่นะคะ ที่ไม่เคยเรียนที่ต่างประเทศ ไม่เคยเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ ภาษาอังกฤษของคนพม่าแน่นอนค่ะว่าไม่ได้เก่งเท่าคนอังกฤษ ไม่ได้เก่งเท่าคนอเมริกัน และไม่ได้แม้แต่เก่งเท่าคนฟิลิปปินส์ด้วยซ้ำค่ะ แต่ถามว่าเก่งกว่าคนไทยไหม Definitely yes. หลายๆ คนเนี่ยคิดว่าคนพม่าเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งเพราะว่าเคยตกเป็นอาณานิคมของ British นั่นเอง ก็แน่นอนค่ะถ้าอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ งั้นซีรีจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์คร่าวๆของประเทศพม่าก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยประเทศพม่ากับ British นะคะก็ fight ต่อสู้กันมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ที่สรุปได้ว่าประเทศพม่านั้นแพ้จริงๆ หรือพูดง่ายๆ ตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษแล้วเนี่ย ก็ตอนที่กษัตริย์องค์สุดท้ายของประเทศพม่าถูกขับไล่ไปที่ประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ ทราบไหมคะกษัตริย์องค์สุดท้ายมีพระนามว่าอะไร กษัตริย์ตีบอนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษนะคะซิริบอกได้เลยค่ะว่าประเทศพม่าเนี่ยเจริญมาก เจริญในที่นี้คือเจริญกว่าปัจจุบันนะคะ การศึกษาดีมาก และถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบ 10 ประเทศอาเซียนเนี่ย ประเทศพม่านะตอนนั้นเนี่ยการศึกษาเรียกได้ว่าอันดับหนึ่งนะคะ อ้างอิงจากวิทยานิพนธ์ของคุณซิรีฟิลิกส์นะคะ ก็คือดิฉันเองค่ะ ก็หลังจากที่ได้เป็น Independent นะคะ Independent ภาษาไทยคืออะไร นั่นแหละค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ประเทศพม่าก็ถดถอยลงเรื่อยๆนะคะ และในปัจจุบันเนี่ย ประเทศพม่าการศึกษาแย่ลงไปมากๆเลยค่ะ ยิ้มทำไม แต่คนพม่าส่วนใหญ่นะคะ เขาสามารถนับเลขเป็นภาษาอังกฤษได้ พูดวันเดือนปีเป็นภาษาอังกฤษได้ อย่างเช่น Monday, Tuesday, January blah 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 ก็ว่าไปนะคะ ซ้ายขวา left right อะไรอย่างนี้เขาพูดได้ค่ะ แม้แต่คนขับสามล้อหรือไซกานั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ พวกเขาเนี่ยจะรู้คำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะพอสมควร อย่างเช่นคำว่า hotel ถ้าภาษาพม่าเขาจะพูดว่า hotel control philosophy Company ด้วยเหตุผลที่ว่าในคำศัพท์ของภาษาพม่าเนี่ยคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเยอะมากทำให้คำศัพท์ต่างๆเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ บวกกับโรงเรียนในประเทศพม่าหรือมหาลัยที่ไม่ใช่นานาชาตินะคะ หนังสือเรียนเกือบทุกวิชาไม่ใช่ทุกวิชานะคะ เกือบทุกวิชาเนี่ยเกิน 50%ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ ก็คือเอาง่ายๆค่ะ เวลาสอบเนี่ยวิชาบางวิชานะคะ จะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ แต่ก็จะมีบางวิชา เท่าที่สิริจำได้นะคะ ก็จะมีวิชาประวัติศาสตร์ วิชาภาษาพม่า เวลาสอบก็จะต้องเขียนเป็นภาษาพม่า เวลาเรียนก็เรียนเป็นภาษาพม่า แต่ก็น้อยละค่ะที่เป็นภาษาพม่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยตอนสอบนะคะ แต่ว่าในช่วงที่เรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณครูเนี่ยจะสอนเป็นภาษาพม่า ส่วนสำเนียงภาษาอังกฤษของคนพม่านะคะ ไม่ได้เป็น accent American หรือ British เลยนะคะซีรีบางทีฟังไม่ออกด้วยซ้ำก็เหมือนชาวต่างชาติที่ฟังภาษาอังกฤษของคนไทยไม่ออกนั่นเองค่ะ แต่ซีรีเนี่ยฟังภาษาอังกฤษของคนไทยออก accent ของคนไทยออก เพราะว่าซีรีโตที่ไทยเรียนที่ไทย ทุกอย่างคือที่ไทยหมดเลยสิริไม่เคยเรียนที่ประเทศพม่านะคะ เพราะฉะนั้นสิริจะฟัง accent ของคนไทยออก แต่ฟังภาษาอังกฤษของคนพม่าไม่ค่อยออก เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ topic เรื่องภาษาอังกฤษของคนพม่า แล้วก็วิทยานิพนธ์เรื่องการศึกษาในประเทศพม่า by คุณซิรีฟิลิกส์นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถหาอ่านได้ที่หอสมุดมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ หวังว่าจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยจากซีรีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจ้าจ้า